รถเก๋งพลิกคว่ำลงข้างทางบนทางด่วน เอ็ม หก เจ็บ เจ็ด คน เป็นกลุ่มแดนเซอร์อัดกันมาในรถในจำนวนนี้สาหัสหนึ่ง เมื่อเวลา ห้านาฬิกาสี่สิบนาทีวันที่ สิบเก้า มกราคม หกแปด เจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ด นครราชสีมาจุดบริการสีคิ้วรับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งพลิกคว่ำบนทางด่วน เอ็ม หก มีผู้บาดเจ็บหลายราย จึงได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบและให้การช่วยเหลือ ที่เกิดเหตุอยู่บนถนนทางด่วน เอ็ม หก ฝั่งขาเข้ามุ่งหน้าจังหวัดนครราชสีมาช่วงตำบลเสมา อำเภอสูงเนินข้างทางพบรถเก๋งยี่ห้อนิสสันมาสสี บรอนเงินทะเบียนนครราชสีมาพลิกคว่ำอยู่ข้างทางนอกจากนี้ พบผู้บาดเจ็บที่โดยสารมากับรถเก๋งดังกล่าวอีกเจ็ดรายส่วนใหญ่มีบาดแผลถลอกตามร่างกาย และศีรษะมีเพียงหนึ่งรายที่อาการสาหัสเจ้าหน้าที่ต้องเร่งนำส่งโรงพยาบาลมหาราชเพื่อทำการรักษา จากการสอบถามผู้บาดเจ็บเบื้องต้นทราบว่าผู้บาดเจ็บนั้นเป็นแดนเซอร์กำลังกลับจากงานแสดงที่เขาใหญ่มาถึงที่เกิดเหตุจู่ๆรถเซก่อนเสียหลักพลิกคว่ำลงข้างทางอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่จะได้สอบปากคำผู้บาดเจ็บทั้งหมดอีกครั้งรวมถึงคนขับเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป